ตัวอย่างการหาค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่ม x นะครับ อันนี้เป็นหาค่าคาดหมายแบบไม่ต่อเนื่องนะครับ ดูตัวอย่างโจทย์กันเลยนะทุกคน ก็หาค่าคาดหมายตัวแปรสุ่ม x เมื่อ x เป็นจำนวนเสื้อยืดไซส์ L นี่ครับงานที่เราสนใจคือเสื้อยืดไซส์ L นะครับ ที่ได้จากการหยิบเสื้อ 4 ตัวนะหยิบทั้งหมด 4 ตัว จากเสื้อยืดไซส์ S 6 ตัว M L M 5 ตัว L 7 ตัว และ XL 4 ตัวนะครับ ตรงนี้นะเรางานของเราคือหยิบเสื้อ 4 ตัวจากทั้งหมดนี้นะครับ มันจะมีอะไรบ้างเราก็ไปดูนะ การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มของเรานะครับ มีทั้งหมดหยิบ 4 ตัวใช่ไหมทุกคน หยิบ 4 เพราะฉะนั้นโอกาสครับที่จะได้ไซส์ L ก็มีตั้งแต่ไม่ได้ L เลยใช่ไหมครับ ก็คือ x เป็น 0 นะ ก็คือไม่ได้ L เลยนะหรือว่าได้ L 1 ตัว x ก็เป็น 1 นะครับ ได้ L 2 ตัว ได้ L 3 ตัว และหยิบ 4 ตัวได้ L ทั้ง 4 ตัวนะ เราก็จะได้แบบนี้ เราก็จะสร้างตารางได้แบบนี้นะทุกคน มีตารางนะครับนะเราก็จะได้ตารางมาแบบนี้นะครับ ตารางแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x ของเรามานะครับ ว่ามี 0 1 2 3 4 นะครับ แล้วเราก็จะต้องหา fx ขึ้นมานะครับ ซึ่ง fx คือความน่าจะเป็นที่จะได้ต่างๆ เรามาดูนะครับ เสื้อที่มีทั้งหมดนะ 22 ตัว เราหยิบกี่ตัวครับ 4 ตัวนะ แล้วก็สนใจนะ สนใจ L นะ หยิบ 4 สนใจ L นะครับ เพราะนั้น 22 ตัวเราต้องมาวิเคราะห์ว่ามันมี L อยู่ทั้งหมดในนั้นนะ7 ใช่ไหมครับ แล้วก็มีอย่างอื่นเนี่ย ไซส์อื่นเนี่ย 15 นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราสนใจก็จะมีที่ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ที่ x เป็น 0 นะครับ ที่ x เป็น 0 เป็นไงครับ เราก็จะดูว่า L มี 7 เราหยิบได้ 0 นะ ส่วนตัวอื่นที่มี 15 เนี่ย เราได้ 4 นะครับ ส่วนด้วย sample space ก็คือมี 22 ตัวได้ 4 ตัวนะครับ เลือก 4 นะครับ แบบนี้เราก็จะเป็น 7 เลือก 0 นะ 7 เลือก 0 ได้ 1 ใช่ไหมครับ 1 คูณกับ 15 เลือก 4 ครับ สูตรก็จะเป็น 15 fac นะครับ หารด้วย 4 fac คูณกับ 11 fac นะครับส่วนกับ 22 เลือก 4 นะครับ ก็จะเป็น 22 fac ส่วนด้วย 4 fac 18 fac นะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะ เราก็จะได้เป็น 15 fac คูณ4 fac เดี๋ยวไม่คูณตรงนี้ 15 fac คูณ4 fac คูณ18 fac นะครับ ส่วนด้วยข้างล่างก็จะมี4 fac คูณ11 fac แล้วก็คูณ22 fac นะทุกคนนะเราจะแก้ factorial กันนะ ก็จะเท่ากับครับ 15 fac ก็จะเป็น 15 คูณ 14 คูณ 13 มันจะตัดได้หมดนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะ คูณ18 fac นะครับ แล้วก็หารด้วยครับ 11 fac คูณ 22 คูณ 21 คูณ 20 คูณ 19 แล้วคูณ 18 fac นะครับ เห็นไหมมันจะตัดกันนะนี่11 ตัด 11 18 ตัด 18 นะครับ แล้วก็อะไรอีกอะทุกคน ช่วยตัดหน่อย เอาไม่ 5 ตัดนะ 5 3 15 5 4 20 4 1 4 4 3 12 อะไรตัดกันได้อีกครับ 7 ใช่ไหม7 2 14 7 3 21 นะครับ3 ตัด 3 ครับ 2 ตัดกับ 22 ได้ 11 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลือครับ จะเท่ากับครับ 3 คูณ 13 ส่วนด้วยข้างล่างก็คือ 11 คูณ 19 นะครับ เราจะได้ 39 ส่วน 209 นั่นเองนะครับ เราได้ x เป็น 1 เนี่ยนะ เราก็จะเป็น 7 เลือกได้ 1 นะครับ กับที่ไม่ได้ใช่ L เนี่ย 15 เลือกได้ 3 นะครับ ส่วนด้วย sample space ก็คือ 22 เลือกได้ 4 เนี่ยนะทุกคน มันก็เป็นไงครับ มันก็จะเท่ากับ 7 เลือก 1 ได้ 7 นะครับ เนาะ ก็จะเป็น 7 คูณกับ 15 fac ส่วนด้วย 3 fac 12 fac นะ หารด้วย 22 fac ส่วน 4 fac 18 fac นะครับ ก็คิดเลขนะทุกคนไปลองคิดดูนะครับ เราจะได้ 91 ส่วน 209 นะทุกคนไปลองทำดูนะ factorial นะครับ แล้วก็ต่อไปครับ ถ้าเราสนใจแล้วหยิบได้ 2 ตัวครับ เป็นไงทุกคน มันก็จะเป็น 7 เลือก 2 คูณกับ 15 เลือก 2 ใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนด้วย 22 เลือก 4 นะ ค่าออกมาก็จะเท่ากับ 63 ส่วน 209 นะทุกคน ไปลองคิดดูนะ แล้วก็ตรงที่ x เป็น 3 ก็เป็น 7 เลือก 3 15 เลือก 2 ทำแบบนี้ไปนะครับ ลองคิดดูแบบ factorial นะครับ ตรงนี้ พอเราคำนวณได้เสร็จปั๊บ เราก็จะเอากลับมานะ ตรงนี้เอาข้อมูลตรงนี้กลับมาใส่ในตารางของเรานะครับ ตารางของเรา อ่ะ ช่องแรกครับ เป็นไง หยิบไม่ได้เลย มี 39 ส่วนด้วย 209 นะครับ แล้วก็ หยิบได้ 1 ก็คือ 91 ส่วนด้วย 209 นะทุกคน หยิบได้ 2 ก็คือ 63 ส่วนด้วย 209 นะครับ หยิบได้ 3 ก็จะเป็น 15 ส่วน 209 นะครับ และหยิบได้ 4 ก็คือ 1 ส่วน 209 นั่นเองครับ อันนี้ถ้าเราจะเช็คก็คือทุกตัวเนี่ยรวมกันเนี่ยนะทุกคน ทุกตัวรวมกันนะครับ จะต้องเท่ากับ 209 ส่วนด้วย 209 นะครับ หรือรวมได้ 1 นั่นเองครับ น่าจะเป็นทั้งหมดนะครับ ก็พอได้ตารางหน้าตาแบบนี้มาปุ๊บ เราจะหาค่าคาดหมายนะครับ เราจะมาเริ่มหากันเลยนะทุกคน หาค่าคาดหมายนะครับ ของตัวแปรสุ่มนะครับ ในที่นี้เราสนใจการได้ไซส์ L เรามาดูค่าคาดหมายของการหยิบได้ L นะ จากการหยิบเสื้อ 4 ตัวนะครับ เราก็จะได้ ส่วนมันก็คือ ex นั่นเองนะครับ ex หรือ mu x mu ให้ x เนี่ยนะครับ จะเท่ากับผลรวมของ x คูณกับ fx นะ summation ของ x คูณกับ fx นะครับ x คูณกับ fx เป็นคู่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาผลรวมก็คือเอามาบวกกันทุกคู่เลยเนี่ยนะ ทุกคู่ จะเท่ากับครับ คู่แรกครับ x เป็น 0 ครับ fx ความน่าจะเป็นของมันก็คือ 39 ส่วน 209 ครับ summation บวกคู่ที่ 2 ครับ x เป็น 1 ครับ แล้วก็คูณกับ 91 ส่วน 209 ครับ บวกกับคู่ที่ 3 คือ x เป็น 2 ครับ คูณกับ 63 ส่วน 209 ครับ แล้วก็บวกกับคู่ที่ 4 x เป็น 3 นะครับ คูณกับ 15 ส่วน 209 ครับ บวกกับคู่ที่ 5 คู่สุดท้ายนะครับ 4 ครับ คูณกับ 1 ส่วน 209 นั่นเองนะครับ ทุกคน เราก็จะคิดเลขนะครับออกมาได้เท่ากับครับ 266 ส่วน 209 นะครับ เราก็จะดังนั้นครับ เพราะฉะนั้นค่าคาดหมายนะของตัวแปรสุ่มนะครับ คือ 266 ส่วน 209 นั่นเองนะครับ ทุกคน